เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ เป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวที่แอบซ่อนเก็บซ่อน ความอ่อนโยน ความอ่อนไหวไว้ภายในใจ สิ่งที่แสดงออกไปคือคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อดทน เป็นคนที่ หนักแน่นนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ดูบุคลิกดีนะคะ ท่าทางดี คำพูดคำจาอะไรดีหมด ช่างพูดช่างคุยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เป็นอย่างดี ลึกๆในใจเก็บซ่อนความหวั่นไหว ความคิดมาก แคร์ความรู้สึกของคนอื่น ความประหม่า ทุกสิ่งทุกอย่างเก็บซ่อนไว้ภายในใจ ไม่ได้บอกใคร เป็นคนดื้อรั้น เป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตัวเอง ไม่ยอมให้กับใครง่ายๆ แม้ว่าคำพูดจะดูเหมือนเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ปรับตัว เป็นคนที่ยอมให้กับคนอื่นง่ายๆ แต่ลึกๆในใจมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ ยอมหรือไม่ยอมให้หรือไม่ให้ ขึ้นอยู่กับใจของคุณแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ฟังใครแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเขา เขาคือใครนะคะ คุณต้องรู้เรื่องราวของใคร ขอไพ่บอกที เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ราศีเมษนะคะ อายุอาจจะไล่เลี่ยกัน หรือว่าเขาอาจจะแก่กว่าคุณนะคะ ประมาณ ห้าหก ปีก็ได้นะคะ บุคลิกเขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่า มีความคิดมากกว่า หัวโบราณอยู่ในกรอบไม่ออกนอกกรอบ เชื่อมั่นในสิ่งที่เคยทำมานะคะ เป็นคนอาจจะหัวโบราณนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เหมือนโดนปลูกฝังมา สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่คนหัวสมัยใหม่ ไม่ใช่คนอินเทรนด์ เป็นคนที่เชื่อในผลกรรมเวรกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อ่อนโยนอ่อนไหวแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่ระมัดระวังนะคะ เป็นคนช่างสังเกตด้วย อาจจะดูเป็นคนเข้มแข็ง อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นิ่งๆ ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่สามารถให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความละเอียดละออ มีความละเอียดรอบคอบ บุคลิกที่แสดงออกมาคุณและเขามีความใกล้เคียงหรือว่าคล้ายกันนะคะ ภายนอกดูเป็นคนเข้มแข็งสามารถรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี แต่เก็บซ่อนความอ่อนไหว ความอ่อนโยน ความระแวงไว้ภายในใจนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขาคืออะไรนะคะ เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขา เก้าเหรียญนะคะ ห้าดาบ เหมือนจะเป็นคนที่ใจอ่อน เหมือนจะเป็นคนที่พูดคุยอะไรด้วยได้ง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนหัวรั้นคนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่ หากว่าให้ ให้เขาเป็นผู้นำ เขาจะดูเหมือนเป็นคนที่พูดง่าย แต่หากว่าเขารู้สึกเหมือนโดนด้อยค่า หรือว่ามีการแย่งชิงนะคะ คนคนนี้ไม่ค่อยยอมใครสักเท่าไหร่ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยยอมใครนะคะ อ่านใจยากคาดเดายากนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆไม่พอเวลามีปัญหา มีประเด็น ชอบหนีหาย ชอบไม่พูด ติดต่อไม่ได้นะคะ แอบเหงาแอบเศร้าตามลำพังไม่ได้บอกใคร เหมือนเป็นคนเข้มแข็ง เหมือนเป็นคนที่พูดง่ายนะคะ เจรจาด้วยง่าย ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยเกลียด มีเหตุผล แต่ลึกๆในใจเป็นคนดื้อเงียบ เป็นคนที่เอาแต่ใจคนหนึ่ง ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เวลาทะเลาะ เวลามีปัญหา ชอบที่จะนิ่งจะเงียบ อาจจะหนีหายไปไหนสักที่ที่ติดต่อไม่ได้ แต่ว่าการหนีหายของเขาไม่ใช่การไม่แคร์ แต่เป็นการหนีไปพักใจสงบจิตสงบใจ หรือว่าแอบไปน้อยใจตามลำพังเงียบๆไม่ได้บอกนะคะ เขาดูเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แต่ลึกๆในใจมีความอ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ ไม่ได้ต่างกันกับคุณนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนข้างในเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ ห้าไม้นะคะ การทะเลาะ การไม่เข้าใจ การมีปัญหา มีประเด็นกันระหว่างคุณกับเขา คือสิ่งที่ทำให้เขาไม่สบายใจมากที่สุดนั่นเองนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร คนที่อยู่ในใจของคุณ บุคลิกของเขา คล้ายกันกับคุณมากๆ บางทีอาจจะดูนิ่งกว่าด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่า ห้าหก ปีก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิด เป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ มีเหตุผล ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ มีความระแวดระวัง ก่อนจะคิด ก่อนจะตัดสินใจอะไรจะต้องมีเหตุผลมารองรับ ไม่ด่วนตัดสินใจ ไม่ด่วนวิจารณ์ใคร เป็นคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้เป็นอย่างดี ดูเผินๆเหมือนไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อย ไม่ใช่คนขี้น้อยใจ ไม่ใช่คนคิดมาก แต่ลึกๆในใจเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขา บุคลิกของเขาภายในความรู้สึกของเขาไม่ได้ต่างกันกับคุณ มีความอ่อนโยน มีความอ่อนไหว มีความคิดมาก ขี้เหงา ขี้น้อยใจ คล้ายกันกับคุณเลยนั่นเองนะคะ เวลามีปัญหามีประเด็นโดยเฉพาะหากว่าเป็นเรื่องราวของ คนรัก ความรัก การแย่งชิง การหึงหวงนะคะ คนคนนี้จะไม่พูด จะไม่เซ้าซี้ แต่หากว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือว่าเวลาที่คุณมีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกัน เขาเลือกที่จะนิ่งจะเงียบ หรือว่าบางทีก็อาจจะหายไป ทักไม่ตอบ คุยด้วยก็ไม่คุย อาจจะมีการเงียบหายหรือติดต่อไม่ได้ การเงียบหายของเขาคือสิ่งที่คุณควรรู้ การเงียบหายของเขาไม่ใช่ว่าไม่แคร์ แต่เพราะว่าแคร์มากๆ จึงหนีไปตั้งหลัก หนีไปทำใจ หนีไปคิด หนีไปทบทวน แล้วช่วงเวลาที่หนีหายนั้นคือความอ่อนไหวในหัวใจของเขา แคร์ความรู้สึกของคุณ แอบน้อยใจคุณนะคะ แอบนอยคุณอยู่ สถานการณ์ไม่เป็นดังใจ ไม่อยากทะเลาะเพิ่ม ไม่อยากมีปัญหาเพิ่ม ได้แต่ถอยมาตั้งหลักตั้งสตินะคะ ไม่อยากใช้อารมณ์กับคุณนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับเขา เวลามีปัญหามีประเด็นแล้วเขานิ่งเงียบ ไม่ใช่เขาไม่แคร์ แต่เพราะว่าเขาแคร์มากๆนั่นเองนะคะ